ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันในคลิปนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดที่สี่นะครับ รหัสวิชาวสามศูนย์สองหนึ่งศูนย์ฟิสิกส์ม หก นะครับ สอนโดยครูชาญชัยอบเชยนะครับ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันในแบบฝึกหัดที่สี่นะครับเรื่อง แรงระหว่างลวดตัวนำสองเส้นขนานกันที่มีกระแสไฟฟ้าและก็อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบฝึกหัดนะครับก็ให้อ่านคำชี้แจง ดีๆนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามโดยทำเครื่องหมายกากบาท หรือวงกลมรอบตัวเลือกคำตอบหรือที่ถูกต้องที่สุด นะครับเพียงตัวเลือกเดียวกรณีที่เป็นข้อสอบปรนัยนะครับ ส่วนคำถามที่เป็นอัตนัยก็ให้นักเรียนได้แสดงวิธีคิด วิธีทำด้วยนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างข้อสอบเข้าเรียนต่อในระดับ มหาวิทยาลัยนะครับเมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะครับ เขาถามว่า เส้นลวดสองเส้น มีกระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง ไหลสวนกันจะเกิดปรากฏการณ์ ดังนี้นะครับก็จะมีตัวเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับคำว่าไหลสวนกันก็คือ ไหลมีทิศตรงข้ามกันนั่นแหละ นะครับถ้านักเรียนลองนึกถึงที่ชั่วโมงที่แล้วนะครับที่ เราเรียนมานะครับเกี่ยวกับ การไหลของกระแสไฟฟ้าใน เส้นลวดตรงสองเส้นที่ขนานกันเนี่ยเราจะแบ่งเป็น สองกรณีครับกรณีที่หนึ่งก็คืออ่าสมมติว่าเรามีเส้นลวดอยู่สองเส้น นะครับวางขนานกันอยู่ นะครับแล้วก็ให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านในทิศทางเดียวกันนะสมมติว่า กระแสทาง ซ้ายมือนี่ให้เป็น ไอ หนึ่ง ขวามืออีกเส้นหนึ่งก็ให้เป็น ไอ สอง ลักษณะนี้นะครับเราเรียกว่ากระแสไฟฟ้ามีทิศ ทางเดียวกัน นะครับอันนี้จะเกิดแรงครับ จะเกิดแรงที่เราเรียกว่าแรงดึงดูด นะครับ มีทิศเข้าหากันเราเรียกว่าแรงดูด คงจำได้นะครับกลับไปทบทวนนะ กรณีที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเส้นลวด สองเส้นเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าไหล ผ่านนะครับที่มีทิศทาง สวนทางกันอย่างเช่นกรณีโจทย์ถามนะครับ กรณีแรกให้ ไอ หนึ่ง ให้ไหลขึ้น ไอ สอง ให้มีทิศไหลลงมาอย่างเงี้ยตรงนี้จะเกิด แรงที่มีทิศ ผลักกันก็คือทิศตรงข้ามกัน นะครับดังที่เขียนเวกเตอร์ในรูปนี้ อันนี้จะเกิด แรงผลัก นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็กลับไปเช็คดูคำตอบ นะครับในข้อ ที่หนึ่งนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกต้องไหม ลองเช็คทีละข้อนะครับ อ่ากรณี ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไหลสวนกัน สวนกันก็คือมันจะเข้ากรณีที่สองใช่ไหมครับ จะเกิดแรงผลัก แรงผลักอยู่ตรงไหนครับ ก็ น่าจะเป็นคำตอบข้อที่สองนะครับ ส่วนข้อหนึ่งแรงดึงดูด แรงดูดก็ ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่มีแรงใดๆ ก็คงเป็นไปไม่ได้ ข้อนี้ก็ผิดนะครับ เกิดทั้งแรงดูดแรงผลัก อันนี้ก็ไหลสวนกันก็คงไม่เกิดแรงดูดนะครับ เกิดแรงผลักอย่างเดียว ตรงนี้ผิด เพราะฉะนั้นคำตอบคือ ตัวเลือกที่สองนะครับ ข้อสองครับ คล้ายๆกับข้อหนึ่งนะครับ อาศัยพื้นฐานเดียวกัน นะครับ สายไฟที่เดินในอาคารประกอบขึ้นด้วยลวดทองแดงสองเส้น หุ้มฉนวน ฉนวนก็จะทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ และมีปลอกหุ้มเอ่อและมีเปลือกหุ้มสองเส้น รวมอยู่ด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อมีการใช้เครื่องไฟฟ้าในบ้านลวดสองเส้น จะมีแรงกระทำต่อกันหรือไม่อย่างไรนะครับ กรณีที่ ใช้ไฟตามบ้าน นะครับ สายไฟที่หุ้มด้วยฉนวนนี่ป้องกันไฟดูดหรือไฟฟ้าลัดวงจรนี่ไฟตามบ้านนักเรียนก็คงทราบนะครับว่าเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ ไม่ว่าจะมีสายสายหุ้มหรือ ไม่มีฉนวนหุ้มมันจะเกิดแรงทั้งนั้น นะครับ การที่จะไม่เกิดแรงคงเป็นไปได้ไม่ไม่ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งตัวเลือกที่หนึ่งก็คงผิดนะครับผิด นะครับไม่ไม่มีแรงนี่ผิดนะครับ มันมีแรงนะครับ ข้อที่สองบอกว่ามีแรงกระทำต่อกันโดยผลักและดูดสลับกันเพราะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ข้อนี้ถูกต้องนะครับ มีแรงกระทำต่อกันและมีแรงดูดเข้าหากัน นะครับข้อที่สี่มีแรงกระทำต่อกันและมีแรงผลัก จริงๆสองข้อนี่รวมกันถึงจะถูกนะครับ เพราะมันเป็นกระแสสลับ นะครับถ้าตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับก็จะผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่สองนะครับมีทั้ง แรงผลักแรงดูด นะครับเพราะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะครับตัวเลือกที่สองนะครับ มาดูข้อสามลูกนะครับข้อที่สามเราจะมีการคำนวณนะครับข้อนี้ โดยใช้พื้นฐานที่เราเรียนมาใน ชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาถามว่าขดลวดวงกลมมีพื้นที่ ขนาดสี่สิบตารางเซนติเมตรพื้นที่เราให้เป็น A นะครับตัว A ใหญ่สัญลักษณ์นะ นะครับสี่สิบ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ ซี เอ็ม กำลังสองนี่หรือตารางเซนติเมตรนี่เราต้องเปลี่ยนเป็นตารางเมตร นะครับโดยใช้คำ prefix หรือคำอุปสรรคที่นักเรียนมาเรียนมาตั้งแต่ม สี่ เนาะ นะครับเซนติก็คือ สิบกำลังลบสองใช่ไหมครับ ถ้า มิลลิก็ลบสามนะครับนะ ไมโครนาโนคงจำได้เนาะแต่ตรงนี้ ซี เอ็ม กำลังสองก็คือ สิบกำลังลบสองยกกำลังสองทำเป็นตารางเมตรนะครับสิบกำลังลบสองยกกำลังสองก็เป็นสิบกำลังลบสี่ นะครับอันนี้แปลงเป็นตารางเมตรให้นักเรียนคูณด้วยสิบกำลัง ลบสี่เข้าไป นะครับแปลงเป็นตารางเมตรจากตารางเซนติเมตรเป็นตารางเมตรส่วนตัวเลขตัวหน้า มันจะเป็นตัวเลขจำนวนเต็ม ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ให้นักเรียนคูณด้วย สิบกำลังลบสี่เข้าไปเลยนะครับก็จะ เป็นตารางเมตรทันทีนะครับมีขดลวดพันอยู่ห้าร้อยรอบ ขดขดลวดเราแทนตัว N ใหญ่นะ ไอตัวห้าร้อย คือจำนวนรอบ ของลวดที่พันอยู่ นะครับตัวเลขที่มันเยอะๆหน่อยเราอาจจะเขียนอยู่ในรูปของ เลขยกกำลังนะครับเช่นห้าร้อยก็เป็นห้าคูณสิบยกกำลังสองอย่างเงี้ย มันจะได้ดำเนินการกันง่ายเวลาเราคิดนะครับ เป็นห้าคูณสิบกำลังสองรอบก็แล้วกัน มีกระแสไหลผ่านหนึ่งแอมแปร์ ครับกระแสเราก็ให้เป็นตัว หนึ่ง เอ นะครับเป็นตัว I นะครับหนึ่งแอมป์ วางอยู่ในสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มสองเทสลา นะครับ B เท่ากับ สอง T ใหญ่สองเทสลานะครับ จำสัญลักษณ์ให้แม่นนะครับโมเมนต์สูงสุดของขดลวดจะมีค่ากี่นิวตันต่อตารางเมตร คำว่าโมเมนต์สูงสุดในลูกนะครับ การที่ขดลวดนี้มันจะเกิดโมเมนต์สูงสุดได้เนี่ย นะคือ ระนาบของพื้นที่ A นี่ซึ่งเป็นพื้นที่ของขดลวดเนี่ย จะต้องทำมุมขนานกันหรือทำมุมศูนย์องศา นะครับกับทิศของสนามแม่เหล็ก เพราะนั้นมุมเซตาตรงนี้ มันจะต้องมีค่าเท่ากับศูนย์องศา นะครับเพราะเราจะไปเทคสมการนะครับ อ่า อันนี้เขาให้หาโมเมนต์สูงสุดครูกำหนดให้เป็น M ก็แล้วกันนะครับโมเมนต์ M max ก็คือโมเมนต์สูงสุด M maximum นะครับ M max นะครับ อ่าจากสมการทั่วไปนะครับโมเมนต์หาได้จาก N I B A cos เซตานะครับ อันนี้คือสมการทั่วไปเนาะ นะครับ ที่ครูเขียนแบบนี้ก็เพื่อให้มันจำง่ายนะ M เท่ากับนิบาหรือ ไนบาคอสเซตาไปเลยก็ได้นะครับ M เท่ากับนิบาคอสเซตาอันนี้เป็นลักษณะที่ครูจำนะ ส่วนเทคนิคใครจำเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ cos เซตานี้ก็คือ cos ศูนย์องศานะครับ cos ศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นักเรียนต้องจำให้ให้แม่นนะ cos ศูนย์องศามีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็ take ค่าต่างๆเข้าไปในสมการ นะครับ เราก็จะได้โมเมนต์ ใส่เป็นโมเมนต์สูงสุดนะ M max นะครับ N ก็คือ ห้าร้อย แต่ ห้าร้อย เราแทนด้วย ห้า คูณด้วย สิบ ยกกำลังสอง นะครับ I คือกระแสไฟฟ้าคือหนึ่งแอมแปร์ใช่ไหมครับ แทน หนึ่ง เข้าไป นะครับ B คือสนามแม่เหล็ก สองเทสลา ครับ A คือพื้นที่ของ ลวดวงกลมนะครับ สี่สิบ คูณด้วย สิบ กำลังลบสี่ นะครับ คูณด้วยค่าคอสของศูนย์องศาซึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งก็เป็นเอกลักษณ์การคูณเนาะ นะครับ นักเรียนดูตัวไหนที่มันจะดำเนินการกันได้ง่ายก็มองมองดูนะครับ เลขหนึ่งก็คงเป็นเอกลักษณ์การคูณไปแล้วห้า สองเป็นสิบ สิบคูณสี่ร้อย สิบคูณสี่สิบเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยเขียนเป็น เลขยกกำลังเนาะสี่ร้อยก็สี่คูณสิบกำลังสอง นะครับ อ่า ส่วนสิบกำลังสอง ตัวนี้นะครับสิบกำลังสองตัวนี้ก็ ดำเนินการกับสิบกำลังลบสี่ตัวหลังเหลือสิบกำลัง ลบสอง นะเราจะเห็นว่าเครื่องหมายของสิบกำลัง สองกับสิบกำลังลบสองมันสามารถดำเนินการกันได้แต่นี้ครับ ตัดกันไป เพราะนั้นเขานักเรียนคงจะมองเห็นว่าตอบเท่าไหร่นะ นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสี่ โมเมนต์สูงสุด M max นะครับของขดลวดที่เกิดขึ้นในกรณีนี้มีค่าเท่ากับสี่นิวตัน เมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ โอเคนะ มาดูข้อต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างข้อสอบเข้าเรียนต่อนะครับข้อถามว่าขดลวดวงกลม นะครับ มีจำนวนร้อยรอบ ร้อยรอบนี่เราเอา แทนด้วยตัว n ใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยก็อาจจะแทนด้วยสิบกำลังสองเนาะ นะครับเขียนเป็นตัวเลขยกกำลังไว้มันจะได้ง่ายในการคิด นะครับ รัศมี อ่าเฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ก็คือเส้นลวดเนี่ย มันมีหลายรอบลูก มันมีหลายๆรอบ นะครับ ตัวรัศมีนี่เราแทนด้วยตัว R อ่า ในร้อยรอบเนี่ย รัศมีมันเฉลี่ยคือ หนึ่ง หนึ่ง อ่าวงหนึ่งอ่ะรัศมีเฉลี่ยมัน รัศมีมันประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร ร้อยรอบ มาหาค่าเฉลี่ย เพราะนั้นตัวนี้กำหนดเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะไปหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ก็คือพื้นที่ของวงกลมมาแหละ ลวดวงกลมก็คือพาย r กำลังสองใช่ไหมครับ ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนี่ก็คือตัว r ก็คือรัศมีนั่นเอง นะครับ พายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดหรือ สามจุด เอาเป็นทศนิยมเนาะ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ มาคูณกับ ศูนย์จุด หนึ่งสี่ ก็แล้วกัน เอ้ยไม่ใช่นะครับ ศูนย์ จุด เดี๋ยวลบนิดนึงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ รัศมีก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แต่ทั้งหมดยกกำลังสองนะนะครับ อย่าลืมยกกำลังสองนะครับ เมื่อยกกำลังสอง จับคูณกันให้เรียบร้อยนะ นะครับ สามจุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ทศนิยมเป็นสองตำแหน่ง ก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อันนี้ยังหาพื้นที่อยู่นะ เพราะพื้นที่ต่อข้างล่างนี้เลยนะครับทำเป็นตารางเมตร พื้นที่ก็จะเป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทศนิยมเป็นสี่ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุด ศูนย์ สามหนึ่งสี่ นี่นะครับ เป็นตารางเมตร นี่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ ตารางเมตร อันนี้แปลงแล้วเรียบร้อยนะนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าสนามแม่เหล็ก นะครับสองเทสลาก็ตัว B เลย B ใหญ่เท่ากับสอง เทสลา นะครับ มุม นะระนาบ หกสิบ องศากับสนามแม่เหล็กก็แสดงว่าเซตาตรงนี้ก็คือ หกสิบ องศา นะครับ เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในลวดทำให้เกิดโมเมนต์ ของแรงคู่ควบ อันนี้เขาบอกโมเมนต์มาเลย โมเมนต์ของแรงคู่ควบตรงนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุด สี่ สี่ นิวตันเมตร อันนี้เขากำหนดมาให้เลยนะครับ ทีนี้เขาให้หากระแสไฟฟ้าลูกนะครับ โจทย์ให้หากระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นหา I ใส่ question mark ไว้ ทีนี้เรามาดู สมการนะครับ M เท่ากับ N I B A bar นิบาร์นะครับ cos เซตาเซตาเราก็ใส่ หกสิบ ไปเลยก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราควรจะทราบนะครับ ไม่ควรจะทราบเราก็ต้องทราบเลยละ cos หกสิบ ปกติค่าไซน์ค่า cos หกสิบ มันจะตรงข้ามกับค่าไซน์ cos ของ สามสิบ องศานะครับ cos หกสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะเป็น ศูนย์จุดห้า ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เทคนิคของใคร ทีนี้ครูแนะนำว่าให้เรา นำ ตัว I คือปริมาณที่เราต้องการหาเนี่ยมามามาไว้ทางซ้ายมือ นะครับนำมาเขียนไว้ทางซ้ายมือ ส่วนปริมาณอื่นเราก็ย้ายข้างไป ถ้ามันคูณอยู่เราก็ย้ายไปหาร ถ้าหารอยู่เราก็ย้ายไปคูณ นะครับ ก็คือเราจะนำตัว n ตัว b a แล้วก็ cos หกสิบเนี่ย ซึ่งมันคูณกันอยู่เราย้ายไปหารโดยเอา m ตัวนี้ตั้งนะครับ เอาโมเมนต์ตั้ง นะครับ เราก็จะได้สมการใหม่ว่า n b a cos หกสิบ นั่นเองนะครับนักเรียน ตอนนั้นจากนั้นเราก็แทนค่าต่างๆลงไป โมเมนต์เราได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง อันนี้ คือสิ่งที่เราทราบอยู่แล้วนะ แทนค่าลงไปครับ อ่า n ก็คือจำนวนรอบของ อ่าขดลวดนะครับ สิบกำลังสองหรือร้อยรอบอันเดียวกันนะครับ b นะครับ b เท่ากับเท่าไหร่ครับ b คือสองเทสลา นะครับ a พื้นที่พื้นที่ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ สามหนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ นะครับ คูณด้วยค่า cos cos หกสิบ ก็คือหนึ่งส่วนสอง นะครับอ่าอย่างนี้ยังหารกันอยู่นะครับ ตัวที่มันสามารถตัดทอนกันได้เราก็ดูคือเลขสองใช่ไหมครับนี่ สองกับหนึ่งส่วนสองตรงนี้ตัดทอนกันหารกันเป็นหนึ่งไป นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาเขียนต่อ ฝั่งขวามือนิดหนึ่งนะ นะครับเพราะฉะนั้น I ตัวนี้ นะครับ ข้างบนยังเหลือ ยี่สิบสองจุด สี่สี่ นะครับ ข้างล่างก็จะจากสิบกำลังสองนักเรียนย้ายขึ้นไปข้างบนเปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้ นะครับเป็นเครื่องหมายคูณ เลขยกกำลังก็เปลี่ยนไปนะครับจากสองก็จะเป็นลบสองไป นะครับ ข้างล่างก็จะเหลือ ศูนย์จุด ศูนย์ สาม หนึ่งสี่ นะครับ อลองถ้าเราลองหารกันออกมานะครับยี่สิบสอง นะครับจุดสี่สี่หาร ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งสี่ นะ นะครับก็จะได้ประมาณ เจ็ด หนึ่ง สี่ จุด หก นะครับเอาประมาณจุดหก หกสี่นะครับ คูณด้วย สิบกำลังลบสอง หรือหารด้วยร้อยนั่นแหละนะครับเราก็ดำเนินการ ให้มันถึงขั้นตอนสุดท้ายซะนะครับกระแสไฟฟ้าตัวนี้หรือเราเลื่อนจุดมานะครับเลื่อนจุดเดินหน้า อันนี้ลบสองนะครับเดินหน้ามาสองจุด นะครับเดินหน้ามาสองจุดกำลังลบสองก็จะหายไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เป็น เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ประมาณนี้นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่หก นะครับหน่วยของกระแสไฟฟ้าก็มีหน่วยเป็นแอมแปร์ เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในกรณีนี้ก็มีค่าประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งสี่หก แอมแปร์นั่นเองก็ เป็นคำตอบ ของข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่เหลือนี้อีกสองข้อข้อห้ากับข้อหก นะครับคล้ายๆกันนะครับนักเรียนก็ลองไป ทำดูนะครับ โจทย์คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยว ในคลิปต่อไปเราค่อยมาเจอกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ